ทุกวันนี้คนที่ก้าวหน้าในที่ทำงานมักจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุด แต่พวกเขาเก่งพอเอาตัวรอดในหลายๆด้าน จึงเข้ากับผู้อื่นได้ง่าย และคว้าโอกาสใหม่ๆได้เสมอ สวัสดีค่ะคุณผู้ฟัง กิ๊บเก๋เซย์ไฮ พร้อมมาทักทายคุณผู้ฟัง ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้นำสาระดีๆมาฝากคุณผู้ฟังนะคะ topic ที่เราจะพูดในวันนี้มันเกี่ยวกับเรื่องของการเก่ง แต่มันไม่ใช่การเก่งแบบเก่งที่สุด แต่มันเป็นทำยังไงที่จะทำให้เก่งและเอาตัวรอดได้ วันนี้มีหนังสือดีๆที่เข้ากับยุคสมัยนี้มาแนะนำค่ะ กับหนังสือที่มีชื่อว่า วิถีผู้ชนะฉบับคนเก่งแบบเป็ด How to be Better at Almost Everything ที่เขียนโดยคุณแพทฟลิน นักเขียนและนักธุรกิจชื่อดัง ที่เขาสอนความลับในการพัฒนาตัวคุณให้เป็นคนเก่งรอบด้าน คัมภีร์ที่จะทำให้คุณเก่งไปหมดทุกเรื่อง เพราะชีวิตนี้สั้นเกินกว่าจะเก่งแค่ด้านเดียว และที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คือ เก่งรอบด้าน เอาตัวรอดได้ กับ 5 กฎเหล็ก และ 5 ทักษะสำหรับคนเก่งกว้างค่ะ โดยคุณผู้ฟังจะเลิกเสียเวลากับสิ่งที่ไม่จำเป็น และรู้ในสิ่งที่สำคัญจริงๆก็พอ ในการพัฒนาทักษะต่างๆ เราสามารถทำได้เร็ว โดยใช้เวลาเพียงแค่1ชั่วโมงต่อวัน การใช้ทักษะอันหลากหลาย เปิดโอกาสที่คุณจะคิดไม่ถึง เข้าถึงคนที่ไม่เคยสนใจคุณมาก่อน และอื่นๆอีกมากมาย เพราะชีวิตนี้มันสั้นเกินกว่าแค่จะเก่งด้านเดียวค่ะ ซึ่งผู้เขียนได้นำเสนอมุมมองและบทเรียนชีวิต ที่ได้จากการเป็นคนเก่งกว้าง มาส่งต่อให้กับผู้คนที่กำลังมองหาวิธีการพัฒนาตนเอง ในแบบที่ไม่ต้องยึดติดกับการเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านใดด้านหนึ่ง การนำเสนอทัศนคติเชิงบวก ที่มีความสำคัญมากต่อการที่จะเป็นผู้ที่มีทักษะที่เก่งกว้าง ซึ่งข้อดีของมันก็อาจจะช่วยสร้างแรงบันดาลใจให้กับเราได้นะคะ เพราะเราอาจจะไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในสายตาของใคร แต่ถ้าเราเก่งรอบด้าน มันก็อาจจะทำให้เขาหันมาสนใจเราได้ และเราก็รู้สึกว่าตัวเรานั้นมีคุณค่ามากขึ้น สร้างความภาคภูมิใจให้กับตัวเรามากขึ้น หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือเกี่ยวกับการพัฒนาตนเอง ที่ไม่ต้องอาศัยการตีความอะไรมากมาย ไม่ต้องมานั่งตีความว่าความหมายนี้มันแปลว่าอะไร นอกจากให้เรารู้เป้าหมายของตัวเราเองก็พอ ถ้าคุณผู้ฟังสนใจ เก๋จะแปะหนังสือนี้ไว้ใต้ description นะคะ อยากจะชวนให้คุณผู้ฟังมาอ่านหนังสือเล่มนี้ เพราะว่าหนังสือเล่มนี้เป็นการฝึกทักษะที่สำคัญ แต่มันเป็นทักษะพื้นฐานที่เราทั่วๆไปก็รู้กันดีค่ะ แต่เราอาจจะมองข้ามมันไป ความจริงมันเป็นรากฐานในการต่อยอดไปสู่การพัฒนาทักษะในหลายๆด้าน เป็นการเพิ่มโอกาสในการทำงาน เพิ่มโอกาสในการสร้างความสำเร็จ โดยเฉพาะคนที่มุ่งความสนใจไปแค่ทักษะด้านใดด้านหนึ่ง จนอาจจะดำดิ่งลงไปสู่การเป็นคนเก่งลึกจนเกินไปในสาขาหรือทักษะนั้นๆ ซึ่งความจริงแล้วการเป็นคนเก่งลึกนั้น หรือมีความเชี่ยวชาญในทักษะเฉพาะด้าน ก็ถือว่าเป็นคนที่เก่งค่ะ แต่เราจะสังเกตไหมคะ ว่าคนเหล่านี้เขาจะมีความเก่ง แต่ว่าเขาจะมีอะไรที่รู้สึกว่าจะไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ซึ่งคุณแพทฟลินได้วิเคราะห์ถึงทักษะพื้นฐาน ว่าคนที่ดำดิ่งลงไปหรือคนที่เก่งลึกๆนั้น เขาจะมีความเก่ง แต่จะเก่งเพียงทักษะนั้นทักษะเดียว และไม่มีความสามารถในทักษะอื่นๆ ทำให้เขาอาจจะดูด้อยค่าไป หรือไม่สามารถแก้ปัญหาในด้านอื่นๆได้ ผิดกับคนที่ไม่เก่งอะไรมาก แต่ว่าสามารถเรียนรู้และทำงานและแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่าง หรือเรียกว่าเป็นแบบเป็ดนะคะ หลายคนมักจะบอกว่า เรานั้นเก่งแบบเป็ด แต่แบบเป็ดเนี่ย จะบินก็บินมากไม่ได้ จะลงน้ำว่ายน้ำก็ว่ายน้ำได้นิดเดียว จะทำอะไรก็ไม่ถึงที่สุด เป็นแบบครึ่งๆกลางๆ แต่คุณแพทฟินกลับบอกว่าคนที่เป็นแบบเป็ดนี่แหละ ที่จะอยู่ในองค์กรและประสบความสำเร็จได้ ด้วยทักษะที่เขามีรอบด้าน อาจจะไม่ได้เก่งที่สุด แต่เขาสามารถแก้ปัญหาได้ทุกด้านเลยค่ะ ซึ่งทักษะพื้นฐานที่พูดมานี้ก็เป็นทักษะทั่วไปมากๆ ไม่ว่าจะเป็นทักษะด้านระเบียบวินัย การมีสมาธิ แต่ก็ไม่อาจเถียงได้นะคะ ว่าทักษะพื้นฐานเหล่านี้มีความจำเป็นต่อการพัฒนาตนเอง และการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆของเรา ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การเล่นกีฬา การทำอาหาร การฝึกพูดภาษาต่างประเทศ หรือแม้แต่การทำงานเฉพาะด้าน ก่อนที่เราจะมาฟัง 5 กฎเหล็กและ 5 ทักษะนะคะ เรามาฟังเหตุผลว่าทำไมเราควรจะเก่งกว้างแบบเป็ด โดยเรามี 3 เหตุผลหลักๆค่ะ ข้อแรกก็เพราะว่าคนเก่งแบบเป็ดนั้นไม่น่าเบื่อค่ะ เพราะเขาสามารถทำอะไรได้หลายๆอย่าง และเขาก็เปิดโอกาสตัวเองให้ยอมรับในการเปลี่ยนแปลง และเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้ตลอดเวลา ไม่ต้องทนอยู่กับความซ้ำซากจำเจ หรือดำดิ่งลึกลงไปกับทักษะเฉพาะด้านนั้นๆ เหตุผลข้อที่2 คนเก่งแบบเป็ดเนี่ยเขาจะเก่งหลายๆด้าน ซึ่งมีประโยชน์อย่างมากในการประกอบธุรกิจ เพราะเราจะมีโอกาสในการนำทักษะหลายๆด้านของเป็ดนะคะ มาประกอบกับไอเดียในการทำธุรกิจใหม่ๆ ความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆ ซึ่งในบางครั้งคนที่เก่งด้านเดียวอาจจะคิดในอีกด้านหนึ่งไม่ออกด้วยซ้ำ และเหตุผลข้อที่ 3 คนเก่งแบบเป็ด เขาจะทำทักษะหลายๆอย่างได้ดี และจะนำความสุขมาให้กับเรา ให้กับทีมงานของเรา ซึ่งผู้เขียนก็บอกว่า คนเราจะมีความสุขก็ต่อเมื่อได้ลงมือทำในสิ่งต่างๆอย่างเพลิดเพลิน มากกว่าที่จะมีความสุขจากการรับ ซึ่งคนเก่งแบบเป็ดเนี่ย เขาจะทำให้เราอยู่แล้วมีความสุข และช่วยเราแก้ปัญหาในหลายๆอย่างได้ค่ะ และข้อดีของคนที่เราเรียกว่าเป็ด กิ๊บเก๋ก็จะขอสรุปออกมาเป็น 6 ข้อนะคะ ข้อดีข้อที่ 1 เป็ดเนี่ยเขาจะมีความสามารถในการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆ ที่สามารถเชื่อมโยงสิ่งใหม่ๆ และสิ่งที่มีอยู่แล้ว แม้ว่ามันอาจจะไม่เกี่ยวข้องกันเลยก็ได้ เพราะนั่นเป็นผลพลอยได้จากการที่เขาเคยทำมาหลายๆอย่างแล้ว ข้อดีข้อที่ 2 เป็ดจะมีความสามารถในการปรับตัว เรียกได้ว่าปรับตัวได้เก่งยิ่งกว่ากิ้งก่าซะอีกนะคะ ด้วยความที่เขามีความสนใจในหลายๆด้าน และนำประสบการณ์ที่มีมากมายที่เขาได้ทำมา ทำให้กลุ่มคนกลุ่มนี้สามารถปรับตัวได้ดี ไม่ว่าจะอยู่ในสถานการณ์ในรูปแบบใด ต่อมาข้อดีข้อที่ 3 เป็ดมีความสามารถในการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เป็นคนเรียนรู้เรื่องราวใหม่ๆได้เร็วกว่าคนปกติ เพราะเขาได้ผ่านประสบการณ์หลากหลายมุมมอง หลากหลายรูปแบบ ทำให้มีพื้นฐานจากทักษะหลายๆด้าน และเกิดจากการทำลองผิดลองถูกมาหลายๆอย่างนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อดีข้อที่ 4 เป็ดเขามีความสามารถและทักษะในหลายๆด้าน ซึ่งเป็นคุณสมบัติในการทำงานของคนรุ่นใหม่ที่เราจะเห็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ และข้อดีข้อที่ 5 เป็ดจะมีทัศนคติแบบ growth mindset ซึ่งเป็นการยอมรับข้อบกพร่องและข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นจากตัวเอง ซึ่งข้อบกพร่องนั้นมันอาจจะมาจากหลายสาเหตุ อาจจะเป็นเพราะเขายังไม่มีความเชี่ยวชาญ หรือยังไม่มีประสบการณ์มากพอ และคนที่เป็นเป็ดเนี่ยเขาจะใช้ข้อผิดพลาดเหล่านี้เป็นโอกาสในการเติบโต โดยการนำไปปรับปรุงตัวเขาเอง ด้วยความที่เขาเป็นความคิดที่ growth mindset ของเขา เพื่อสร้างสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม และเขาจะมีความเข้าใจอย่างอัตโนมัติว่าการที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องใดเรื่องหนึ่งได้นั้น เป็นการเดินทางที่ต้องใช้เวลา ซึ่งในระหว่างทางอาจจะพบปัญหาบ้าง พบข้อผิดพลาดบ้าง นั่นก็เป็นเรื่องปกติ สิ่งเหล่านี้คนที่เป็นเป็ดนั้นจะโฟกัสในสิ่งที่เป็นบวก และทำให้เขามีกำลังใจที่จะเดินต่อไป และข้อดีข้อที่ 6 เราจะเห็นเป็ดในหลายๆองค์กร และคนในองค์กรก็ต้องการคนที่มีความสามารถที่ทำได้แบบเป็ด เพราะเป็ดก็คือมัลติฟังก์ชันที่มีความรู้และทักษะรอบด้านนั่นเองค่ะ คุณผู้ฟังคะ และทักษะพื้นฐาน 5 ข้อสำหรับคนเก่งกว้าง จะมีอะไรนั้น เป็นทักษะง่ายๆ เป็นทักษะพื้นฐานที่ทุกคนทำได้ค่ะ เรามาดูนะคะว่าคุณจะเป็นเป็ดที่ดี เป็นคนที่เก่งกว้างที่มีทักษะมากมายนั้น คุณใช้แค่ 5 ทักษะนี้ คุณก็สามารถเป็นคนเก่งกว้างได้แล้วค่ะ มาเริ่มกันที่ทักษะที่ 1 การมีระเบียบวินัย เพราะระเบียบวินัยถือว่าเป็นสิ่งพื้นฐานที่สุดในการจะเริ่มทำอะไรก็ตามให้ประสบความสำเร็จ ตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะออกกำลังกาย เราก็ต้องจัดตารางให้มีการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ซึ่งในกิจวัตรประจำวันต่างๆของเรา ก็ล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับระเบียบวินัยที่เรามี ในการฝึกทักษะใหม่ๆ การเรียนรู้และการคิดสร้างสรรค์ผลงานใหม่ๆนั้น ก็ล้วนแล้วแต่ขึ้นอยู่กับระเบียบวินัยที่เรามีนะคะ ในเรื่องของการมีระเบียบวินัย เราไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่เก่งลึก หรือเป็นคนที่เก่งที่สุด แต่ระเบียบวินัยจะทำให้เราพัฒนาตนเองในการเรียนรู้ทักษะนั้นๆได้เก่งขึ้นค่ะ ต่อมาทักษะที่ 2 การมีสมาธิ การมีสมาธินะคะ ก็คือการให้ความสนใจไปกับสิ่งสำคัญนั้นจริงๆ ในสิ่งที่เราตั้งใจจะทำ โดยไม่ถูกรบกวนโดยสิ่งเร้าอื่นๆ หรือการที่เราสามารถยับยั้งความอยากที่กั้นเราไม่ให้เริ่มทำในสิ่งที่สำคัญได้ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเราไม่มีสมาธิเนี่ย เวลาเราเปิดคอมพิวเตอร์เพื่อจะเขียนบทความ เขียนรายงาน หรือจะทำผลงานอะไรให้สำเร็จใช่ไหมคะ แต่เราหยิบมือถือขึ้นมา แล้วก็ไถโซเชียลนั้นไปเรื่อยๆ เข้าไปดู มีดราม่าเรื่องดาราอะไรบ้าง มีดราม่าเรื่องสังคมอะไรบ้าง แล้วเราก็เข้าไปคอมเมนต์ เข้าไปตอบโต้คนในโซเชียล ไปตอบโต้เกรียนคีย์บอร์ด สมาธิของเราก็จะหลุดไปกับการอยู่บนโลกของโซเชียล จนลืมไปว่าจริงๆแล้วเราตั้งใจที่จะมาทำรายงาน ทำผลงาน ก็จะทำให้เราเสียทั้งเวลา งานนั้นก็ไม่สำเร็จ แล้วเผลอๆเราอาจจะอารมณ์เสียด้วยก็ได้นะคะ ซึ่งการมีสมาธิจะทำให้เรามีความตั้งใจ และจดจ่อในสิ่งที่เราทำด้วยความมุ่งมั่น ซึ่งมันเป็นทักษะพื้นฐานที่เราเข้าใจกันดี แต่เราก็ทำกันได้ยากใช่ไหมคะ แต่มันก็ไม่ยากเกินกว่าที่เราจะทำ ต่อมาทักษะที่ 3 เหตุและผล การคิดอย่างมีเหตุและผล หรือการคิดอย่างเป็นระบบ มีเหตุมีผล จะช่วยเราเข้าใจผู้อื่น และสิ่งที่อยู่รอบๆตัวเราได้มากขึ้นนะคะ อย่างเช่นเวลาในการทำงาน ถ้าเราใช้เหตุผลมาโต้แย้งกับการทำงาน มาหักล้างความเห็นของอีกฝ่าย ก็จะฝึกให้เรารู้จักมีการคิด รู้จักวิเคราะห์ และเพิ่มโอกาสให้เราได้เข้าใจผู้อื่นอย่างมีเหตุและผล ไม่ใช่ใช้อารมณ์ในการตัดสินใจ หรือใช้อารมณ์มาโต้แย้งกัน ซึ่งสิ่งนี้ก็จะช่วยให้เราแสดงความคิดเห็นของเราได้อย่างถูกต้อง มีหลักการ และช่วยให้เราโน้มน้าวผู้อื่นได้มากขึ้นด้วยค่ะ ต่อมาทักษะข้อที่ 4 การโน้มน้าวผู้คน ทักษะนี้ก็เป็นผลต่อเนื่องมาจากการแสดงความคิดเห็นของเราอย่างมีเหตุและผลนะคะ เมื่อเรามีเหตุและผลมากพอ เราก็สามารถโน้มน้าวผู้อื่นได้มากขึ้น แต่การโน้มน้าวผู้คนในที่นี้หมายถึงการเข้าหาคนที่เขาเห็นด้วยกับเราอยู่แล้ว และชวนให้เขาเหล่านั้นมาทำตามเรา มาถือปฏิบัติตามแนวทางของเรา และทักษะที่ 5 ความเชื่อ ความเชื่อเป็นแนวทางสูงสุด และเป็นแนวทางเดียวที่จะนำพาเราไปสู่เป้าหมาย ที่จะช่วยให้เราได้มีการเปลี่ยนแปลงโลกจริงๆ ความเชื่อนับเป็นสิ่งที่หล่อหลอมให้เราเป็นตัวเราในแบบที่เราเป็น เราจึงต้องใช้มันให้เป็นประโยชน์ ในเรื่องนี้ความเชื่อเราจะเชื่อเรื่องอะไรก็ได้ เมื่อเรามีความเชื่อแล้ว ก็จะสามารถเป็นแรงผลักดันให้เราก้าวไปสู่เป้าหมายนั้นได้ ซึ่งนี่ก็เป็น 5 ทักษะสำหรับคนเก่งกว้าง กิ๊บเก๋จะขอทวนทั้ง 5 ทักษะนี้นะคะ ทักษะที่ 1 การมีระเบียบวินัย ทักษะที่ 2 การมีสมาธิ ทักษะที่ 3 การเป็นคนมีเหตุและผล ทักษะที่ 4 ทักษะในการโน้มน้าวผู้คน และทักษะที่ 5 การมีความเชื่อในตัวเอง ซึ่ง 5 ทักษะนี้เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนที่เก่งที่สุด เราก็สามารถเป็นคนที่จะมีคุณค่าในตัวเองได้ จะเป็นเป็ดที่เก่งกว้าง ที่จะสามารถช่วยเหลือผู้คน และพัฒนาตนเองให้มีความรู้รอบด้านได้ค่ะ การตัดสินใจที่จะฝึกทักษะที่ทำให้ตัวเรามีความสุข นอกจากจะมีทักษะพื้นฐานทั้ง 5 นี้แล้ว เราจะต้องเลือกทักษะที่เราอยากฝึกตามความสุขที่เรามีด้วยนะคะ เราตัดสินใจไปเลยว่าเราจะทำอะไรแล้วทำให้เกิดความสุขกับตัวเรา และอย่าลืมคิดด้วยว่านั่นคือสิ่งที่เรารัก เพราะเมื่อเราทำในสิ่งที่เรารัก เราก็จะมีความสุขที่จะได้ทำ และความสุขอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถไปช่วยเหลือผู้คนอื่นได้ยังไงบ้าง ถ้าพูดอีกก็คือ คนอื่นเห็นคุณค่าในทักษะที่เรามีหรืองานที่เราทำยังไงบ้าง แล้วเราก็ลงมือทำไปเลย โดยไม่ต้องรอให้มีข้อมูลพร้อม หรือต้องมีความพร้อม หรือจะต้องเก่งแบบสุดๆไปก่อน คนทั่วไปมักจะชอบรอให้มีข้อมูลให้เพียบพร้อมก่อน ก่อนที่จะลงมือทำอะไรก็ตาม แต่ในหนังสือเล่มนี้เขาบอกอย่างชัดเจนว่าการมีข้อมูลมากเกินไป ก็อาจจะกลายเป็นข้อเสียก็ได้ เพราะจะทำให้เรางงๆว่าเราควรจะต้องเริ่มอะไรก่อนดี เพราะมันอาจจะมีข้อมูลมากมายเกินไป จนไม่สามารถจะตัดสินได้ว่าควรจะต้องเริ่มอะไรก่อนดี แต่ว่าการมีข้อมูลอย่างจำกัด จะทำให้เราได้ลองผิดลองถูก ได้ทดลองทำไปก่อน เท่าที่เราจะมีข้อมูลที่จะเอื้ออำนวยให้กับเรา และถ้าเราต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เราก็ค่อยหาทีหลัง และหาเพิ่มเติมเอาก็ได้ในระหว่างที่เรากำลังลงมือทำอยู่นั้น ซึ่งนั่นมันจะเป็นข้อดีสำหรับคนที่เก่งกว้าง ในการที่จะตัดสินใจทำลงไป โดยไม่จำเป็นต้องให้เกิดความเพียบพร้อมค่ะ และต่อไปนี้ก็คือ 5 กฎเหล็กสำหรับใครที่อยากจะเป็นคนเก่งกว้าง ในกฎ 5 ข้อนี้ ใครก็ตามที่อยากจะพัฒนาทักษะใหม่ๆ และกลายเป็นคนเก่งกว้าง ก็ต้องรักษากฎ 5 ข้อนี้ไว้อย่างเคร่งครัดนะคะ มาเริ่มกันที่กฎข้อที่ 1 เรียนทักษะหลายด้านเพื่อใช้ร่วมกัน ดีกว่าเก่งด้านเดียวเป็นพิเศษ ในข้อนี้ก็จะสรุปง่ายๆเลยนะคะ ก็คือจะต้องเป็นคนที่เก่งกว้าง ดีกว่าเก่งลึก เพราะการมีทักษะหลายๆด้านเพื่อใช้ร่วมกันนั้น เวลาเราเจอปัญหา เราไม่สามารถใช้ทักษะเดียวในการแก้ปัญหานั้นได้ ซึ่งบางทีอาจจะต้องใช้ทักษะอย่างอื่น และหากเราอยู่ร่วมกับคนที่เขาเก่งลึก บางทีเขาอาจจะไม่ได้มีทักษะอย่างอื่นที่จะมาช่วยเราแก้ปัญหาได้ ดังนั้นคนที่เก่งกว้างก็จะได้เปรียบในการที่จะลงมือทำในการแก้ปัญหานั้น และจะกลายเป็นฮีโร่ในทีมได้เลยค่ะ ต่อมากฎข้อที่ 2 จงเป็นคนเก่งลึกในระยะสั้น เพราะการที่เราจะทำทักษะอะไรได้ดีนั้น เราต้องหมั่นฝึกฝนจนเก่งลึกในระยะสั้นๆก่อน แต่พอเราเก่งถึงในระดับที่เราต้องการแล้ว ก็ให้เปลี่ยนไปฝึกในทักษะอื่นๆต่อไป ซึ่งนั่นก็จะทำให้เราเป็นคนที่เก่งกว้างและมีทักษะในหลายๆด้านค่ะ ต่อมากฎข้อที่ 3 เก่งแค่ 80% ก็พอ ซึ่งก็ต่อเนื่องจากข้อที่ 2 เลยนะคะ ว่าเราจะต้องเก่งลึกในทักษะนั้นในระยะสั้นๆ เราจะต้องฝึกทักษะให้เป็นคนเก่งลึกอยู่ประมาณ 80% จากนั้นเราก็เปลี่ยนไปฝึกทักษะอื่นๆ เพราะถ้าเราเก่งกว่านี้ เราก็จะหลุดออกไปสู่โลกของคนเก่งลึกจริงๆ ซึ่งนั่นอาจจะไม่มีประโยชน์อะไร อาจจะทำให้เราเสียเวลาก็ได้ สู้เราเอาเวลาที่เหลือไปฝึกทักษะใหม่ๆ ให้เกิดความเก่งรอบด้านดีกว่าค่ะ ต่อมากฎข้อที่ 4 โฟกัสแต่ทักษะจำเป็นตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ เราต้องตั้งเป้าไว้ก่อนว่าเราจะพัฒนาทักษะใหม่ไปเพื่ออะไร แล้วทักษะที่เราได้มานั้นจะตอบโจทย์ต่อเป้าหมายของเราได้ยังไง และนี่จะเป็นวิธีที่ทำให้เราไม่ต้องไปเฉยๆไปฝึกทักษะอื่นที่มันไม่เกิดความจำเป็นค่ะ ซึ่งในบางทักษะมันอาจจะดีสำหรับบางงานบางอย่าง แต่มันอาจจะยังไม่จำเป็นสำหรับเราในตอนนี้ ดังนั้นเราต้องโฟกัสในสิ่งที่มันจำเป็นในหลายๆด้านที่เกี่ยวข้องกับตัวเราไปก่อนค่ะ และกฎข้อสุดท้ายกฎข้อที่ 5 หมั่นฝึกฝนและเพิ่มระดับความยาก เราต้องรู้จักเพิ่มระดับความยากของการฝึกฝนในทักษะใหม่ๆ เพราะถ้ามัวแต่ฝึกในระดับความยากเดิม เราก็จะไม่มีทางเก่งขึ้นจนถึงในระดับที่เราคาดหวังไว้ได้ แต่คนเรานี่ก็แปลกนะคะ เราจะชอบฝึกอะไรที่เราเก่งอยู่แล้ว และเราก็จะหลีกเลี่ยงในสิ่งที่เราทำไม่เก่ง ดังนั้นเราต้องคิดเรื่องนี้ให้ดีๆนะคะว่าถ้าเราอยากเก่งกว้างและเก่งรอบด้านจริงๆ เราต้องลองฝึกอะไรที่เรายังไม่เก่งก่อน เพื่อให้เราได้เก่งขึ้นไงคะ คุณผู้ฟังคะ การที่เราจะเป็นเป็ด แต่เราจะเก่งรอบด้านและเอาตัวรอดได้นั้น เราสามารถศึกษาจากสิ่งที่คนเก่งๆเขาทำ และเราพยายามทำความเข้าใจว่าเขามีและไม่มีในทักษะใด เพราะเกือบทุกคนต่างจะมีปัญหาที่รอให้ใครสักคนให้มีทักษะด้านใดด้านหนึ่งมาช่วยแก้ปัญหา แต่ปัญหาที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้มองว่าทักษะของคุณจะช่วยแก้ปัญหาของเขาได้ งานของคุณคืองานที่ทำให้เขาเห็นคุณค่าและทักษะที่คุณมี ซึ่งสิ่งสำคัญที่สุดในการเป็นคนเก่งกว้างก็คือ ในเมื่อเราเรียนรู้ในทักษะหลายๆด้านแล้ว เราก็สามารถนำทักษะเหล่านั้นมาใช้ในการแก้ปัญหาให้กับเพื่อนร่วมงาน หรือให้ทีมเราได้ หรือแม้การแก้ปัญหาให้กับชีวิตครอบครัวของเรา การแก้ปัญหากับความสัมพันธ์ หรือการแก้ปัญหาในการพัฒนาตนเองของเรา ให้จำไว้ว่าเมื่อทักษะของคุณถึงจุดที่เก่งมากพอ ถึงเวลาแล้วคุณก็ต้องเปลี่ยนไปฝึกทักษะใหม่ๆอื่นๆ ถ้าคุณมัวแต่ฝึกฝนในสิ่งที่เก่งอยู่แล้ว มันก็คงจะไม่เพียงพอ และมันก็เปล่าประโยชน์ในการฝึกในสิ่งที่เราเก่งอยู่แล้ว คุณจะต้องหาวิธีกระตุ้นตัวเองให้ได้ ให้ใช้ความสามารถหรือสิ่งที่คุณยังทำไม่ได้ สิ่งที่คุณยังไม่เก่งพอ ไปฝึกตรงนั้นซะ เพราะความจริงแล้ว เรามักจะเลี่ยงในสิ่งที่เราไม่เก่ง แต่กลับฝึกในสิ่งที่เราเก่งอยู่แล้ว โดยหวังว่าสักวันนั้นทักษะที่ยังด้อยอยู่มันก็จะดีขึ้นมา โดยที่เราไม่ได้ไปจับทักษะใหม่นั้นเลย วิธีนี้ไม่ต่างอะไรกับการแก้ปัญหาโดยการละเลยปัญหา คุณสามารถนำทักษะต่างๆที่มีมาใช้ร่วมกันในการสร้างสิ่งที่มีค่าขึ้นมา และทำให้เป้าหมายของคุณเป็นจริงได้ แต่คนเก่งลึกจะไม่มีตัวเลือกนี้ สิ่งสำคัญที่สุดในการเป็นคนเก่งกว้างก็คือ การเรียนรู้ทักษะหลายๆด้าน และนำทักษะเหล่านั้นมาใช้ร่วมกับผู้อื่น มาใช้ในการแก้ปัญหา มาใช้ในการลงมือทำ มากกว่าที่จะไปนั่งศึกษาหาข้อมูล แต่ไม่มีทักษะใดๆเลย ดังนั้น คุณต้องทำมากกว่าอ่าน ไม่มีใครฝึกฝนสิ่งต่างๆ อย่างมีประสิทธิภาพและได้ผลที่สมบูรณ์แบบ แต่ทุกคนก็จะมีความพยายามทำให้เต็มที่มากที่สุด และนั่นคือคนที่เก่งกว้างคิดค่ะ เพราะคนเราไม่จำเป็นต้องเก่งด้านเดียว แต่ถ้าตอนนี้ถ้าคุณอยากจะตอบตัวเองให้ได้ว่าคุณชอบอะไรกันแน่ คุณก็ลองสังเกตตัวเองให้มากขึ้นนะคะ เวลาคุณทำกิจกรรมอะไร แล้วรู้สึกว่ากิจกรรมนั้นสบายใจที่สุด ทำแล้วมีความสุขที่สุด คุณก็เริ่มเพิ่มทักษะจากตรงนั้นได้ก่อนเลยค่ะ และถ้าตอนนี้ใครที่กำลังรู้สึกแย่กับการเป็นเป็ด กับการที่คิดว่าตัวเองไม่ใช่คนเก่ง สิ่งแรกที่คุณจะต้องทำก็คือเลิกคิดที่จะไปเปรียบเทียบกับคนที่เก่งกว่าคุณ เพราะนั่นเขาอาจจะเก่งแค่ด้านเดียว ถ้าคุณอยากเป็นเป็ดที่มีความสุข คุณลองหันมาสร้างความภาคภูมิใจ หันมาสร้างคุณค่าให้กับตัวคุณเอง ให้การเป็นเป็ดของเราเป็นคนที่เก่งกว้าง เอาตัวรอดได้ และสามารถแก้ไขปัญหาได้ และนั่นคุณค่าในตัวคุณก็จะเพิ่มขึ้นได้ และคุณก็จะมีความสุขด้วยค่ะ เพราะการเป็นเป็ดมันหมายความว่าเรามีความรู้และความสามารถที่หลากหลาย และเราไม่หยุดที่จะเรียนรู้นั่นเอง และถ้าคุณผู้ฟังสนใจที่จะอ่านหนังสือฉบับเต็มๆของหนังสือเล่มนี้นะคะ วิถีผู้ชนะฉบับคนเก่งแบบเป็ด กิ๊บเก๋จะแปะไว้ที่ใต้ description นี้นะคะ หนังสือเล่มนี้อ่านเข้าใจง่ายค่ะ และยกตัวอย่างที่เราอ่านแล้วเราจะเข้าใจได้ง่าย และนี่ก็เป็นข้อคิดและข้อสรุปที่ได้จากหนังสือเล่มนี้ทั้งหมดนะคะ คุณผู้ฟังคะ การอ่านคือจุดเริ่มต้นในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองให้ไปสู่ความสำเร็จ และการฟังเรื่องราวดีๆ ก็จะช่วยให้เราได้ซึมซับสิ่งดีๆ เพื่อเปลี่ยนความคิดของเราได้ แต่สิ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือการลงมือทำ ถ้าคุณผู้ฟังถูกใจคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กิ๊บเก๋ได้นำเนื้อหาสาระดีๆ มาฝากกันได้ในทุกช่องทางของกิ๊บเก๋เซฮายนะคะ ต้องขอขอบคุณคุณผู้ฟังที่เข้ามารับฟังนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอให้คุณผู้ฟังมีความสุขในทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะ